ติ๊กค่ะ พามาเลาะเล่นในสวน พามาเก็บบักน้อยหนา บักเขียบ บักเขียบ วิถีบ้านบ้าน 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 พามาเก็บบักเขียบ บักเขียบ ตามพระเอกไป สวนติ๊กร่มรื่นมาก ร่มรื่นมาก ไว้นี่อีกลูกหนึ่ง วิฝนตกน้ำเปียก บรรยากาศในสวน มีทุกอย่างที่อยากกิน ได้กินทุกอย่างจริงๆนะคะ อันนี้บักทุเรียน มันจะได้กินไหมเนาะ <laughs> มันจะได้กินไหมเนาะ นี่นี่มีอยู่ ต้นนี้มีอยู่ มะเขียบต้นนั้นมีอยู่ โอ้ย มะกลำไย โอ้ย ฉันขอลูกโตๆ สามลูก เบิดแล้ว ลำไยเบิดแล้ว เหลือน้อยเดียว แซ่บๆเด้อ บักลำไย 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 บรรยากาศในสวนติ๊กนะ อันนี้ต้นอะไรนะปะ
เทียนทอง
ตะเคียนทอง
ทองดำ
ทองคำดำ
ทองดำทองคำตะเคียนทอง
ทองดำ ตะเคียนทอง ยางนา ลงเชื้อเห็ดได้หมดเลยนี่ค่ะ เลาะ เลาะหาของกินในสวน เลาะหาผลหมากรากไม้
โอเคยังอ่อนอยู่ต้น
ฮะ
ยังอ่อน
นี่ เดี๋ยวค่อยไปเอาลำไย นี่ค่ะ บรรยากาศในสวน นี่ นี่บรรยากาศในสวน กำลังเอาแหนแดงกะจอกมาปล่อย ไว้เลี้ยงสัตว์ จอกนะเร็วเร็วแหนแดงเนี่ย ปลากินหมด ค่ะ ติ๊กค่ะ บรรยากาศในสวนมาฝาก